อันนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับผมมีข่าวคราวของลิเวอร์พูลหงแดงมาอัปเดตต่อกันหน่อยครับอือหือเหมือนว่าตอนนี้ครับทางลิเวอร์พูลให้ความสนใจบาเรลล่าครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของงูใหญ่อินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์นี้ครับอยากจะได้เหมือนกันนะมาตามกันหน่อยครับถือว่าน่าสนใจเลยครับอันนี้เป็นนักข่าวอย่างดานิเอเล่ลองโก้ครับนักข่าวจากกาโชมาร์กาโต้เนี่ยบอกเลยว่าลิเวอร์พูลตอนนี้สนใจมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบหก ปีอย่างบาเรลล่าครับมองว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกแดนกลางของสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ไปครับ กุนซืออย่างเจเก้นคล็อปเองกุนซือลิเวอร์พูลครับบอกว่าทีมพร้อมลงสนามหานักเตะใหม่เลยในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนหนึ่งในนั้นต้องมีจูดเบลลิงแฮมครับรวมไปถึงบาเรลล่าอีกคนที่กำลังเข้ามาอย่ารอช้าล่าสุดครับนักข่าวอย่างลองโก้เนี่ยบอกเลยว่าบาเรลล่ากลายเป็นที่สนใจของลิเวอร์พูลครับซึ่งดาวเตะทีมชาติอิตาลีคนนี้มีสัญญากับงูใหญ่อินเตอร์มิลานไปถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก นะครับแต่ด้วยสถานการณ์ด้านการเงินของอินเตอร์มิลานทำให้กาโชมาร์กาโต้ครับเชื่อว่าอินเตอร์เนี่ยพร้อมขายบาเรลล่าออกจากทีมแน่นอนครับหากได้ข้อเสนอราคาประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรเข้ามาครับโอ้โหสูงจัดเลยทีเดียวครับถือว่าเป็นราคา rate สูงมากๆนะสุดท้ายครับต้องมาตามกันแล้วก็บอกเลยว่าบาเรลล่าคนนี้เป็นแกนหลักของงูใหญ่อินเตอร์มิลานอย่างต่อเนื่องครับในฤดูกาลนี้เขาเนี่ยลงเล่นไปแล้ว สามสิบ เกมจากทุกรายการทำได้ หก ประตูแล้วก็ เจ็ด แอสซิสต์ด้วยครับอือหือถือว่าฟอร์มก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับนิโคโลบาเรลล่าคนนี้ครับต้องมาตามครับว่าฟอร์มแบบนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยตบตาซะแล้วนะอยากจะได้มาร่วมทีมครับก็เป็นมิดฟิลด์เนื้อดีคนหนึ่งเลยครับอายุอานามก็ ยี่สิบหก ปีนะครับแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาให้ผมได้ครับจัดมาให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย